Come on, come on, you hear me everybody hello, hello なきっとこの世に世界の外れも本当はないはずだから Wake up right now.
เอ่มสวัสดีทุกท่านนะครับผมพวกผม EarkEmo นะครับ กับเกม Akemitan นะฮะพร้อมด้วยภาพเปิดที่สุดแสนจะบัดซบชีวิต คือ <laughs> เห็นเห็นไอ้นี่ขึ้นมาผมก็เสียวแวบๆแล้วอะ ไม่กล้าเล่นพิกลพิกลตอนนี้เวลาเที่ยงคืนสิบห้านาทีนะฮะ แคสไม่ดูเวลาเลยกูนะ เออก่อนก่อนที่จะเปลี่ยนใจเริ่มรีบเริ่มเกมก่อนเลยดีกว่า อย่างแรก เอ่อเกมนี้อาจจะมีภาพที่อาจไม่เกิดอาการช็อก กูเห็นภาพหน้าจอมึงกูภาพเปิดมึงกูก็ช็อกแล้วโอ้ย นะ เออ เล่นจอเล็กเบาเสียงสุดๆยังไงก็หลอนเว้ย อืม ที่นี้มันดู อย่างนี้ตลอดเหมือนดูเหมือนถูกทิ้งอ่ะง่ายๆถ้าไม่ใช่พูด ถ้าไม่ใช่ผู้ที่ถูกเลือกอย่ามา อย่ามาที่นี่ เมื่อกี้อะไรอ่านไม่ทัน ที่นี่เป็นสถานที่สำหรับอูวีอะไรสักอย่าง แล้วก็เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาของบูชาอะไรไปทั้งนั้น อะไรวิ อ้าวตกลงให้กูทำอะไรอ่ะ อ่าชาวบ้านเชื่อว่ามี มีอูสิงอาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ ซึ่งอูเนี่ยเป็นเหมือนพระเจ้าที่ปกป้องหมู่บ้าน เพราะงั้น อ่าพวกชาวบ้านเนี่ยก็จะเอาเครื่องเส้นเรียกว่าเครื่องเส้นละกันเอามาให้เธอทุกๆวัน ซึ่งคราววันเนี้ยเป็นข่าวครอบครัวของฉัน แล้วไงต่ออ่ะ แล้วไงอ่ะ อ่ะ อ๋อนี่อ๋อ เอาเลย อ้าวเฮ้ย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 เดี๋ยวเอา กูจำได้ว่าเมื่อกี้แมวเดินอยู่นะเอาแล้วสิมึง รีบออกดีกว่า ถึงแม้จะบอกว่าเราเอาเครื่องเส้นไปไม่ได้แต่ว่าเราหิวมากนี่นะ เอ้ยอีหนูเอ้ยกูว่าอย่าดีกว่าวะอย่าพี่ขอร้อง อย่าอย่ามีผลกับชีวิตกูนะเว้ย อย่าอย่ามึงเอาจริงๆใช่ไหม เรื่องมันก็เกิดขึ้นที่มึงใช่ไหมเนี่ย อ้าวเอบิโกะ อ้าวชิมังโกะไม่ใช่เหรอมาทำอะไรที่เนี่ยฉันเอาเครื่องเส้นมานี่เป็นข่าวของครอบครัวฉันฮะงั้นเหรอ เสียงหัวเราะแบบขนลุกอะ รู้ไหมผมได้ยินเสียงหัวเราะนี่ผมนึกถึงอะไรผมนึกถึงไอ เสียงหัวเราะของไอซาดาโกะตอนที่ผมเล่นมิซาโอะ นึกขึ้นมาเลยอะเสียงหัวเราะอย่างเงี้ย หรือมันใช้เสียงเดียวกันวะ ขอร้องเถอะมึงอย่าทำซาวด์แทร็กนี้ใส่กูมึงเอาซาวด์แทร็กนี้ให้กู เริ่มชอบเกม Mermaid Swamp แล้วอะคือมันเงียบอะ แล้วมันไม่บิ้วอารมณ์อะไรอะอีนี่เสียงบิ้วชิบหาย ฉันออกไปข้างนอกนะชิโมโกะ ดูแลให้ดีล่ะโอเค อืม สรุปคือกูอยู่บ้านคนเดียวสินะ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  อะไรวิ มันคือจุด save นั่นเหรอเนี่ย จุด save มึงนี่แค่จุด save กูก็ไม่กล้าเข้าใกล้แล้วนี่นะ Take care of everything นี่คือให้กูทำอะไรบ้างอะ ง่วงจังหลับดีกว่า อภัยให้ไม่ได้ผมพับโน้ตบุ๊กทันทีเลยเนี่ย พูดภาษาญี่ปุ่นนี่ใช่ไหมยูรุสไนเออแปลว่า ยกโทษไม่ได้ ฝันเหรอ ฉันได้ยินคนคุยกัน โอ้ยเอาแล้วไงชีวิตกูเอาแล้วไงชีวิตกูมึงเอ้ยมึงเอ้ย มีไดอารี่นี่ Activator หาผักป่า โดนยุงกัด วันเกิดพ่อ ไม่มีอะไร ออกไปล่ากวางออกไปล่าได้กวาง ไปไหนวะ เธอทำตัวเองนะ ถ้า งานศิลปะ คือเราต้องไปไหนอะถึงในใจจะไม่อยากเดินก็เหอะกู save กู save กันตายก่อนได้ไหมกูกลัวมันจะมีอะไรกับชีวิตกูอ้าวกู save ทับไปซะงั้น เอ้ยช่างมันเถอะ เฮ้ยชีวิตฉัน ห้องน้ำ อาบน้ำให้สบายหัวก่อนแล้วกัน ตูต้องทำอะไรมั่งอะฮะ ทำไมประตูเปิดไม่ได้ทำไมก็ไม่ได้ล็อกไว้นี่ ใครอยู่ที่นี่ ชิบ ผง เอาแล้ว เอาแล้ว เฮ้ย เหมือนเห็นอะไรแวบๆสีแดง กูว่าเกมนี้กูว่ากูประสาทแดกพอๆกับเกมลีฟแน่นอน คือคุณเข้าใจ อารมณ์ที่ว่าไม่กล้า survey ไหม กู save อีกรอบได้ใช่ไหม โอ้ยเย็ด เจ็ดเก้ ไม่มีอะไรงั้นเหรอ แต่ผมจำได้ เข้าห้องนอนดีกว่าอีหนูเฮ้ย กูจะไม่ทน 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 นอนเถอะ นอน นอน นอนไป คือผมไม่เก็ตอย่าง คือมันให้เราไหน คือผมเห็นอะไรแวบๆมันมาทางนี้ใช่ปะ คือคุณเข้าใจฟีลลิ่งอารมณ์ไอ้คนที่มันไม่กล้า ไม่กล้าดูจอไหม แล้วมันจะเล่นลำบากลำบากอะนะ เฮ้ย ตกลงให้กูทำอะไรเนี่ย โอ้ย เออ เงียบก็ดีไปอีกแบบ เปิดไม่ได้เพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เปิดอะไรให้ได้เพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย ตกลงมันจะให้เราเอาไงเนี่ย เฮ้ย ตันเลยเหรอ ถึงจะตันก็จริง เฮ้ย โอ้โห มึงมาภาพนิ่งกูก็เสียวแล้วมึงมาเป็นแอนิเมชันหวอใส่กูเลยนะมึง เมื่อกี้ที่หน้าต่าง นอนเถอะอีหนูกูไม่อยู่แล้วล่ะ นอนเถอะ นอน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  กูบอกให้นอน เซฟได้ไหม ชีวิตนี้กูก็อยู่แต่ในบ้านนี่แหละ ไงต่อเลย ทำไมฟีลลิ่งรู้สึกมันเดินช้าลง กูออกไปนอกบ้านไม่ได้เหรอ ไม่หิว ใครจะไปหิวลงล่ะฟีลลิ่งนี้ ฮะ อะไรอะ นักเขียเขียจะ ออกออก เกิดอะไรขึ้น น่ากลัวจังช่วยด้วย กูก็ว่าไม่มีใครมาช่วยหรอกมั้งกลับห้องนอนกลับห้องนอนแล้วไปนอน มันต้องมีอะไรผิดแปลกไป มีอะไรผิดแปลกไปกับบ้านหลังนี้ ช่วยเหลือฉันต้องหาคนช่วยเหลือ โทรศัพท์ ฉัน เผลอปล่อยทิ้งไปกับเสื้อผ้าตอนที่ฉันอาบน้ำเมื่อวาน เฮ้ยคุณคิดอะไรเหมือนผมไหมไอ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 แดงๆที่มันเงือบเงือบอยู่ตรงผนังเนี่ย คือ ก็ไปนอนเถอะ เดินไปห้องอาบน้ำมึงตายแน่เชื่อฉัน โว้ย เอาเว้ย ลงล่างก่อนลงล่างก่อน กูไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตกูกู save ไว้ก่อนดีไหม เอาละเอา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 ชีวิตนี้กูไม่มีอะไรจะเสียละ มาเลยมึง เออเออ ไม่ทำอะไรกูหรอกหรือ ฮะ สายไม่รับจากแม่นี่ ชิโมโกะ เป็นอะไรหรือเปล่าเอ๊ะ ตอนนี้เธออยู่ไหนอะก็ก็อยู่บ้านนะสิ รีบออกจากบ้านเร็วเข้า เดี๋ยวนะแม่พูดเรื่องอะไรออกมาจาก ออกมาจากหมู่บ้านเฮ้ยอะไรนะเด็กปแม่ไม่ได้ยินเลย อะไรกันไม่มีสัญญาณ อะไรอ่ะ นี่มันบ้านฉันนะทำไงดี ทำไงดี ฉันทำอะไรสักอย่างฉันต้องไปจากที่นี่ มันมี อะไรที่เป็นประโยชน์ได้บ้างเนี่ย สำรวจบ้านก่อนดีกว่าอีหนูออกจากบ้านไปแล้วมึงไม่ต้องทำอะไรแล้วกูขอร้องเลยสิ อุ้ย ไม่อยากจะเข้าไปในห้องนั้นอีกเลย กูไม่ควรเข้าห้องนั้นสินะ สินะ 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 พระเจ้าช่วยลูกด้วย ไม่อยากนอนตอนนี้ โอ้ยไม่ใช่เวลามาอ่านไดอารี่แล้วจ้า มีอะไรเขียน อย่าเข้าไปจะฆ่าแก ก็อย่าเข้าสิครับ กูก็ออกดิ เงี้ยวไม่ยอมออก อืม เอาล่ะ กูเตรียมตัวถูกฆ่านะจ๊ะ เตรียมตัว เอ๊ะ อีกแล้วเหรอ มันมีอะไรจะมา โอ้โห เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ จะไงดี อย่า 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 อย่าทำอย่างนี้กับฉัน อะไรวะ โอ้ย ชีวิตฉัน บอกว่าอย่าเข้าไปจะฆ่าแก แล้วถ้าฉันไม่เข้าไปแล้วฉันจะทำอะไรได้ล่ะเออ สายโทรศัพท์ถูกตัด โอ้ย โอ้ย ไม่อยากเข้าไปในห้องนั้น ห้องไหนกูก็ไม่อยากเข้า หาอะไรที่เป็นประโยชน์กับชีวิต แน่ จะใส่รหัสไว้ทำเตียอะไร ห้องนอนกูมีอะไรดีๆกับชีวิตมั้งไหม ไม่อยากนอนตอนนี้ ซึ่งมันก็ไม่ควรนอนจริงอะไร มีเสื้อผ้า เออ งับงุบงิบ สุดท้ายกูต้องเข้าไปห้องนั้นสินะ เอาเอาเข้าจริงๆก็ ไม่ได้ฟีล อะไรขนาดนั้น เปิดไม่ได้ อืม มีอะไรกำลังมา คือตอนนี้รู้สึกคือ ประจันหน้าแม่ง คือไม่ ความรู้สึกผมคือ เอาวะ ตอน ตอน คือตอน คือตอนนี้จะแห่ใส่กู กูก็ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยแคร์อะไรแล้วกูประจันหน้ากับมึงเลยเนี่ยมา แม่ โอ้ โอเค ขอพักก่อนได้ไหม โอ้โห เหนื่อยอะ เหนื่อยกว่าอีเกมลิฟต์อยู่นิดนึง คือ อีตันๆแบบนี้ผมก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันแฮะ นั่นได้ปะล่ะผมขอตัดจบก่อนได้ปะล่ะ ถ้าครั้งนี้กูตายอีกกูตัดจบเลยไหม บอกให้หาอะไรเป็นประโยชน์ก็เหอะ แต่กูจะหาอะไรล่ะครับ Equipment กูมีอะไรอะ System อืม อย่าเข้าไป จะฆ่าแก สรุปก็คือก็ต้องไม่เข้าใช่ไหมอะ แต่ถ้าเป็นโดยรวมของถ้าเป็นเกมแนวนี้จริงๆนะ มันต้องมีอะไรในนั้นน่ะ แล้วมันจำเป็นต้องเข้าอ่ะ ถ้าเป็นเกม สคริปต์ horror อย่างนี้จริงๆนะ แล้วฉันจะทำอะไรได้ล่ะเฮ้ย ตัดก่อนดีกว่าไหมเนี่ย ขออ่านไดอารี่อีกรอบเผื่อมีอะไร ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า มา กูเข้าไปประจันหน้ากับมึงอีกสักรอบได้ไหมอืมแบบอืม คือ feeling ผมคือมันยังไงอะคือแบบ คือถ้าอย่างนั้นมันต้องมีอะไรที่เราทำได้ในห้องนี้ถูกปะคือ คือตอนนี้สภาวะอยู่ในช่วงใจเย็นอย่างที่สุดอะอี อีหลอบนี้คงต้องหา spoil โอเค เดี๋ยวผมขอเวลาหา spoil ก่อนแล้วกัน แล้วค่อยมานี่ เพราะตรงๆผมก็เริ่มไม่ไหวกับไอ้หน้าอีกแล้ว <laughs> ตอนแรกก็นึกว่ามันจะมาโหดเหมือนเกมลีฟแต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะ โอเค ขอจบคลิปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วก็เตรียมพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ เปิดซีรีส์ใหม่ หลอนได้ใจเลยกู
Wherever you are, I always make you smile. Wherever you are, I'm always by your side. Wherever you